อันนี้เก่งก็มาอยู่กันที่ หมอลำขวัญใจแฟนนะครับ อันนี้เป็น EP พิเศษก็เลย มาช่วยทาง หัวหน้าแมนในทางการทำไลฟ์สด EP พิเศษนี้ที่จะถึงเมื่อวานก็ได้ซักซ้อมวันนี้ก็จะซ้อมใหญ่อีกรอบหนึ่งนะครับเนี่ยอันนี้จะเป็นเวทีในการซ้อมนี่ก็เตรียมสถานที่ในการซ้อมนะจ๊ะนี่น้องๆเขาก็เตรียมเวทีเตรียมเครื่องเสียงกัน นี่ แล้วก็มีทีมไลฟ์วันนี้ก็มีทีมไลฟ์ทีมไลฟ์ชื่อทีมอะไรครับ สุขสิริสตูดิโอจากที่ไหนครับ ขอนแก่นนี่ครับก็เป็นทีมไลฟ์สุขสิริสตูดิโอจากขอนแก่นนะครับ มา ให้การสนับสนุนในวันนี้ <laughs> นี่นะครับ แบบติดต่อไปเมื่อวานเนาะวันนี้ต้องมาเลยอะไรอย่างงี้พอดีแกว่างพอดีนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ 12 สิงหานะครับ นี่ก็เดี๋ยวอีก ประมาณสัก 2-3 นาทีเราจะเรียกน้องๆนะครับทำการซ้อมซักซ้อมเพื่อจะไลฟ์จริงประมาณ 2 ทุ่มนะครับ เพราะว่า จะได้ ลงตัวแล้วก็คิวต่างๆ จะได้แม่นนะครับ วันนี้ไลฟ์ฟรีนะครับ ใครที่ดูคลิปนี้อยู่ก็ อยู่ในเพจหมอลำขวัญใจแฟนนะครับ สามารถไป ดูย้อนหลังได้นะครับ จะเป็นแบบนี้ เวทีแสงสีเสียง และเก่งจะถ่ายให้ดูการซ้อมนิดๆหน่อยๆนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามหมอลำขวัญใจแฟนนะครับ แล้วก็วัดเก่งแฟนเพจนะครับ ไม่หอยร้อยชุดด้วยนะครับ
แล้วก็สัญญาว่าสิอยู่กับอ้าย ไปตลอด จนกว่าอ้ายสิรวยเงิน100 ล้านจั่งค่อยสิหนีจากกัน
พี่น้องครับเสียงปรบมือเอาลูกเอาหลานแน่
แม่เกวลีนางเอกไม่ป้ายแดง
นี่ก็เป็นเบื้องหลังนะครับ
ผู้สาวมีผัวเลี้ยวเบิ่งมุมใด
เป็นแบบนี้ นี่เป็นเบื้องหลัง
ก็สวยละอาวัน
เป็นเบื้องหลัง
หัวใจสะเทือนแขนขา
กล้อง
จนสั่นเมื่อเคียงกันส่งสายตา
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศไลฟ์สดนะครับ ไลฟ์สด ก็จะมีคนมา รับชมทั่วไปนะครับ ชาวบ้าน
ลูกสาวลามาคนน้องที่คอยแม่พ่อเอา
หลังจากนี้ก็เต้ยความสนุกสนานนะครับ ไม่มีอะไรแล้ว
คนคุ้มตกไปหากแม่นไผใดขึ้นสวรรค์ทางเจ
พี่น้องเขานะ นานมันมวนจึงขอเชิญชวน มาม่วนซื่นหอแม่ หมอลำหัวใจแฟนแฟน หมอลำหัวใจแฟนแฟนเสียงพิณเสียงแคนกล่อมทั่วแดนอีสานขออยู่ในดวงใจเป็นน้องใหม่ในวงการร่วมกันสืบสานสร้างตำนานบ้านเฮา
อันนี้คือ น้องๆนะครับ แล้วก็เก่งผู้อยู่เบื้องหลังในการจัด ทำทีมไลฟ์สด EP นี้นะครับ
มาเด้อเจ้า เด้อเจ้ามาฟังหมอลำวงใหม่ ฟ้าเป็นใจเฮ็ดให้เฮาได้พอรอทันผู้สวนเสียงแค่จน และเสียงพินยาวคงถึงคราวเฮามินสิเปิดมาการแสดง
ขอแรงกำลังใจจาก
จะเห็นว่ามันอาจจะไม่ต่อเนื่องเพราะว่าเราใช้เป็น sound คาราโอเกะ มาดูครับ
มาเบิ่งตำนาน
นี่เราเปิดจากโทรศัพท์มือถือ
แน่เนื้อ
เราใช้จากคาราโอเกะเรายังไม่มีงบทำดนตรีสดนะครับ
ใจแฟนแฟน
ต้องรอ EP ต่อไปนะทุกคนถ้าอยากได้แบบดนตรีสดอะไรแบบนี้นะครับ
แฟน กล่องคอแดนอีสานขออยู่ในดวงใจ
อันนี้เตรียมงานแค่วันเดียวนะครับ
รวมกันสืบสานสร้างตำนานใหม่ แฟนแฟน หมอลำขวัญใจแฟนแฟนเสียงพิณเสียงแคนกล่องคอแดนอีสานขออยู่ในดวงใจเป็นน้องใหม่ในวงการรวมกันสืบสานสร้างตำนาน กันสืบสาน สร้างตำนานให้บ้านเฮา
ขออยู่บังแต่วันแค่บันไดเกิดมามีใครบ่มันแต่งให้มีคนที่เคยคือเอาบ่หักเลย ไม่เคยอยู่ในทางสายฟ้าน้ำมาเจ็บอีหลีคืออายกับแน่ จับเสียแนวใด จนถึงวันตายอยู่ยังทำนั้นรักเธอ
พี่
ตัวต้องหาความ
อันนี้พี่กำนะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับไลฟ์ EP พิเศษก็คือไลฟ์ วันแม่เนาะก็เก่งก็ได้มา เป็นเบื้องหลังให้ทางทีมงานขวัญใจแฟนแมนจักรพันธ์นะครับก็จบลงไปแต่ว่ามันต้องมีข้อผิดพลาดในกรณีของเราไม่ได้ใช้ดนตรีสดเราใช้เป็นคาราโอเกะการต่อเพลงการเชื่อมเพลงยังไงมันไม่สมบูรณ์แน่นอนเพราะว่าด้วยงบของทีมงานเนาะอันนี้ก็ต้องแจ้งก่อนนะจะบอกว่าเอ๊ะทำไมมันไม่สมบูรณ์แบบ 100% มันไม่ 100% หรอกครับเพราะว่าเรามีเวลาซ้อมแค่1วันเอาตรงๆคือซ้อมวันเดียวแล้วก็คิดโชว์คิดนู่นคิดนี่แล้วก็ จับทุกคนมาเข้าโชว์เลย ก็ตามที่ทุกคนเห็นแต่เก่งมองว่ามันก็ทำได้ในระดับของเราที่เราสามารถมอบให้กับแฟนคลับแฟนเพลงได้นะครับ ก็ฝากด้วยละกันนะครับหมอลำขวัญใจแฟน วันนี้ก็คือจบลงไปด้วยดี ก็ขอบคุณทุกๆคน ขอบคุณคนที่ดู แล้วก็ขอบคุณน้องๆทุกคนที่ร่วมกัน สร้างสรรค์โชว์ออกมาสำหรับ EP พิเศษนี้เนาะสำหรับ EP ต่อไปก็ต้องเอาตรงๆคือก็จะต้อง เก็บรายละเอียดแล้วก็ความพร้อมมากกว่านี้เนาะแล้วก็อาจจะต้องมีในด้านของงบประมาณแหละ เพราะว่ามันต้องมีในเรื่องของ ไฟเวทีที่มันอันนี้คือไฟก็เป็นไฟที่ไม่มีเมมบอร์ดอ่ะมันเป็นไฟเสียบปลั๊กอย่างเงี้ยของน้องน้องก็เอามาช่วยนะครับ แล้วก็เป็นเครื่องเสียงอะไรเงี้ย ไมค์ก็มีแค่2ตัวมันยังไม่เขาเรียกว่ามันก็ยังไม่สมบูรณ์แบบเนาะคือเราตั้งใจแค่ว่าเราไลฟ์ให้ทุกคนแบบว่าให้เห็นความเคลื่อนไหว แล้วก็ เป็น EP พิเศษที่เราอยากทำให้จริง ๆ แต่ว่าถ้าจะเอาแบบเต็มรูปแบบต้องรอติดตามนะครับ ต้องรอติดตามว่าจะเป็นในรูปแบบไหนเนาะสำหรับหมอลำหัวใจแฟน แต่ว่าถ้า ทุกๆอย่างมันลงตัวจะออกมาสมบูรณ์แบบกว่านี้ จะออกมาสมบูรณ์แบบมากกว่านี้แน่นอน อันนี้การันตีได้นะครับ ขอบคุณมากนะครับ วันนี้ก็คือเสร็จงานแล้วก็กลับบ้านนอนครับ เพราะว่าพรุ่งนี้ก็เก่งก็จะมีงานต่อนะครับผม บ๊ายบาย